โอ้ยปวดตา อ๋อสีแดงคือ safe room หรอ ยันสีแดงนะครับ save point นะครับสามารถที่จะขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะครับแล้วก็ขับไล่ศัตรูที่เข้ามาใกล้ได้ในขณะที่ยันนั้นขับไล่สิ่งชั่วร้ายมันจะดูดกลืนเวทมนต์และเมื่อเวทมนต์นั้นหมดลงตัวสีของยันก็จะจางลงแล้วก็หมดเอฟเฟกต์ของมันเราสามารถจะ save ในยันที่ซีดลงได้จำนวนครั้งของยันที่ขับไล่สิ่งชั่วร้ายขึ้นอยู่กับระดับความยาก โอ้ซีด กูบอกเลย ยันแดงๆกูซีดเรียบร้อยห้องชั้นบนใช่ไหมอันนี้เป็นแบบนี้ปะแกะตะปู เรียบร้อยครับ ดึงเลย
これで下の部屋に降りられる。
แผ่นไม้ที่ปิดที่จะลงไปข้างล่าง ลงได้แล้วอะดิ กูลงเลย โอเคปลอดภัยแหละ ไม่ปลอดภัย <laughs> อันนั้นคืออะไรอ่ะเป็นกุญแจรูปร่างเหมือนช้อนและถูกสลักไว้ด้วยคำว่า peony peony แปลว่าอะไรอ่ะดอกโบตันเหรอครับ peony โอเคบันทึกของคินุในวัยสาวเล่มที่2 16 ตุลา 1929 ฉันเริ่มทำตัวหยาบคายกับอายาโนะฉันพยายามตั้งใจที่จะหลบเลี่ยงเธอแล้วก็ไม่พยายามทำตัวเป็นมิตรกับเธอฉันรักเซอิจิมากเลยต้องทำแบบนี้ไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็แล้วแต่เธอไม่เคยถามเลยว่าฉันทำทำไมเธอเพียงแค่นั่งร้องไห้แล้วก็พูดว่าฉันขอโทษนะคินุโปรดให้อภัยฉันด้วยถึงแม้เธอจะไม่ได้ผิดอะไรเลยก็ตาม23 พฤศจิกายน 1929 วันนี้เป็นช่วงพลบค่ำของฤดูใบไม้ร่วง ฉันและก็พี่สาวของฉันเดินไปยังหุบเขาที่จะเป็นเส้นทางไปยังศาลเจ้า ซึ่งแถวนั้นก็จะมีใบไม้สีแดงสวยใส ฉันกุมมือพี่สาวของฉันอย่างแน่น เธอยิ้มตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มและกุมมือฉันแน่นกลับเหมือนกัน เธอไม่ได้ใส่ใจเรื่องพฤติกรรมก่อนหน้าฉันทำกับเธอเลย เธอยังคงใจดีกับฉันอย่างเสมอมา ในตอนที่เรายังเป็นเด็กนั้น พวกเราคงแอบหนีออกมาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ด้วยกัน เพื่อมองดูใบไม้เปลี่ยนเป็นสีแดงสวยสดสดใส และก็ท้องฟ้าที่ค่อยกลายเป็นสีส้ม ในขณะที่สายลมเย็นพัดผ่านมาฉันก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่อยู่ระหว่างสองมือของเรา นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้จับมือกัน ในฤดูใบไม้ผลิหน้าพี่สาวของฉันแต่งงานกับเซอิจิในขณะที่ฉันต้องแต่งงานกับชายอื่นคินุต้นเมเปิลสวยจังเลยนะปีหน้าเรามาดูกันอีกนะพี่สาวของฉันพูดมาด้วยสายตาที่ไร้เดียงสาความไร้เดียงสาของเธอนั้นมันทรมานฉันและทำให้ความปั่นป่วนของฉันเกิดขึ้นในจิตใจพี่สาวที่เคยอยู่เคียงข้างฉันเสมอนั้นได้จากไปแล้วฉันได้ปลดปล่อยความรู้สึกโกรธเกลียดและเกรี้ยวกราดทั้งหมดไปสู่เธอฉันจะไม่ไปอีกแล้วนะทำไมพี่ไม่ไปกับเซอิจิล่ะพี่ไม่ต้องการฉันอีกแล้วไม่ใช่เหรอไงฉันพูดคำเหล่านั้นออกไปแล้วก็สะบัดมือเธอทิ้งและเดินจากมาฉันเดินออกมาโดยไม่หันหลังกลับเพียงเพราะไม่อยากให้เธอเห็นว่าตอนนี้น้ำตาฉันไหลออกมาอย่างไม่หยุด ฉันได้ยินเสียงแผ่วเบามาจากข้างหลังของฉันพูดว่าอย่าทิ้งพี่ไปฉันพยายามทำเป็นไม่ได้ยินแล้วก็เดินจากมาณขณะนั้นฉันก็คิดเหมือนกันว่าพี่สาวของฉันอายาโนะน่ะจะร้องไห้เหมือนกันหรือเปล่า แสดงว่า จะตามปะล่ะเฮ้ยลงมาจริงเหรอเฮ้ยโอคนยังอ่านเรื่องราวอยู่เลยใจเย็น ปิดไฟเลยปิดไฟเลย หรือจะเป็นคุณยายอายาโนะจริงอะหรือจริงคุณแม่เราอะเป็นลูกของคุณยายอายาโนะครับแล้วทำไมเซอิจิที่แต่งงานกับอายาโนะ ถึงมาอยู่กับคินุ ในตอนปัจจุบันล่ะ คือแค่กำลังมั่นหมายว่าจะมาแต่งเป็นลูกเขยบ้านนี้ใช่ไหมครับแต่ยังไม่ได้รู้ว่าจะตัดสินใจจะแต่งกับใครสุดท้ายก็เลยมาหวยลงล็อกกับพี่สาวคนโตไปสุดทางดูสิ ตรงนี้ก็จะมีประตู โอ้นี่มันเพียวนี่นะประตูนี่ผมข้ามไปเหรอเพิ่งรู้ว่ามีนะครับ ส่วนอันนี้คือ counting lot ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเอาเป็นว่าผมยัดเข้าไปก่อน หาตัวดอกกุญแจก่อนแม่กุญแจเจอนะครับ เย่เชื่อมถึงทางเลยใช่ไหม ก็จะมาอยู่ตรงกลางคอร์ทยาร์ดนะครับเป็นอีกสวนหนึ่ง ว้าวมีที่ให้หลบด้วยสงสัยจะเสียวโอ้บันทึกของคินุในวัยเยาว์เล่มที่ 3 วันที่ 1 ธันวาคม 1929 นับแต่วันนั้นวันที่ฉันทิ้งพี่สาวของฉันไปที่หุบเขาฉันก็หวังว่าเธอคงจะมาร้องไห้ขอโทษเหมือนทุกครั้งที่เธอทำแต่เปล่าเลยครั้งนี้อายาโนะไม่ได้กลับมาทำไมฉันถึงปล่อยมือเธอไปนะถ้าเกิดเราเดินลงจากหุบเขาด้วยกันและยังคงกุมมือกันแล้วก็อายาโนะก็คงยังอยู่ข้างกายฉันฉันสูญเสียอายาโนะไปจากความอิจฉาริษยาอันตื้นเขินฉันเสียใจและร้องไห้อยู่หลายวันจนตอนนี้นั้นฉันไม่เหลือน้ำตาที่จะเสียอีกต่อไป วันที่ 23 ธันวาคม 1929 ฉันได้ยินเสียงใครบางคนเรียกหาชื่อฉันในคืนที่หิมะตกหนัก และฉันมองออกไปด้านนอก เรื่องที่น่าตกใจอย่างมาก อายาโนะยืนอยู่หน้าประตูหน้า เธอนั้นเดินหลงอยู่ในหุบเขาอยู่เป็นเดือน แต่ว่ากิโมโนของเธอ รองเท้าของเธอ และเส้นผมของเธอยังคงงดงามไร้ที่ติ แต่ไงก็แล้วแต่เหมือนเธอจะสูญเสียความสามารถในการพูดไป ฉันโอบกอดเธอแน่นกุมมือเธออย่างที่เคย และน้ำตาของฉันก็ไหลออกมา มือของอายาโนะนั้นยังคงอบอุ่น ความอบอุ่นที่ครั้งหนึ่งฉันได้สลัดมันออกไปแต่ฉันจะไม่มีวันปล่อยมือนี้อีกเป็นอันขาด เอาเป็นว่าหวังว่าคินุจะสำนึกผิดนะครับ แต่จังหวะ1 เดือนที่หายไป อายาโนะกลายเป็นอะไรไปแล้วอะ เสียงอะไรวะ No one can hear me ไม่มีใครได้ยินฉันทั้งนั้นโอ้นั่นไม้พาย เอามาบ้องหัวคุณยายอายาโนะได้ไหมนะ พวกไม้โบราณเหรอครับ เป็นเครื่องมือทำการเกษตรนะครับ ใช้ในการขุดผมเพิ่งรู้นะครับว่าเมื่อก่อนแบบเขาใช้พวกไม้ในการขุดนะเนี่ย เห็นหรอ ไม่เห็น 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 เห็นจนได้ เฮ้ยปิดประตูปิดประตูแล้วก็ปิดไฟแล้วก็โอนั่นหลบเลย เรียบร้อย วิสายตาดีมากเลยอะผีอะ แบบเห็นวุบแล้วก็แบบใช่ต้องใช่แน่ๆงั้นผมต้องไปที่ altar room altar ที่หมายถึงห้องบูชาป่ะยังดีแผนที่มันอ่านง่ายนะครับนะแล้วก็มีระบุจุดว่าเราอยู่ไหน เป็นบันทึกนะครับการเอาตาประจำตระกูลต้นหม่อนนะครับไปซ่อนลอร์ดเคียวเบสั่งให้ฉันเอาตาประจำตระกูลรูปต้นหม่อนที่อยู่ตรงหิ้งนั้นไปซ่อนตาประจำตระกูลต้นหม่อนสีแดงเอาไปฝังไว้ใกล้กับตัว หิ้งบูชาในขณะที่ตาประจำตระกูลต้นหม่อนสีน้ำเงินเอาไปฝังไว้ข้างๆกับตะเกียงหินในสวนตอนที่ฉันได้กลับไปรายงานลอร์ดเคียวเบหลังจากที่ทำการซ่อนเสร็จแล้วเขาก้มหัวขอบคุณฉันเหมือนกับว่าความหนักใจทั้งหลายแหล่ของเขาถูกยกหายไปหลังจากที่นายหญิงอายาโนะได้จากไปลอร์ดเคียวบุก็ดูกระวนกระวายใจเป็นอย่างมากเขาแทบนอนไม่หลับจมดิ่งไปกับหนังสือหลายๆเล่มและเขาก็จะอ่านมันไปจนกว่าตาเขาจะแดงก่ำเป็นสีเลือด ความเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกอันโศกเศร้าทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจนับแต่นั้นมาลอร์ดเคียวบุก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย
赤のクワモンは神棚に、
ต้นหม่อนสีแดง
青のクワモンは
อยู่ที่หิ้ง
中庭の石灯籠の脇。
ต้นหม่อนสีน้ำเงินอยู่ที่ตะเกียงหินในสวน หิ้ง แม่งกู process ที่progress อะไรมาทุกที ไม่กล้าโผล่หัวเลยครับเขาตาดีมาก เดินออกไปละ หรือเปล่าวะ เดินออกไปแล้วครับเดินออกไปละ โอเคมีอะไรซ่อนอยู่ ตาประจำตระกูลเหรอ
これは何だ？
นี่อะไรเนี่ย
くぼみが2つある。
เหมือนมันจะเป็นสักอย่างที่หมุนแล้วก็เอามาประกอบกันได้โอเคคงต้องหาตาประจำตระกูลมาใส่แล้วมั้ง ให้เดาแล้วข้างล่างล่ะ บันทึกของเซอิจินะครับที่1น่าจะเป็นตอนโตนะครับเพราะว่าไม่ใช่ยังเซอิจิแล้ววันที่3กรกฎาคม1952ตอนที่ฉันกลับมาจากทำงานฉันก็เจอว่ายูอิเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ที่ห้องนั่งเล่นฉันรีบวิ่งเข้าไปดูอาการของเธอและก็พบใบหน้าของเธอและชุดของเธอนั้นเต็มไปด้วยเลือดและในมือของเธอที่กำลังสั่นเทิมนั้นเธอก็กำลังกุมนกขมิ้นที่ไร้ชีวิตอยู่มันเป็นนกขมิ้นที่ฉันมอบเป็นของขวัญให้กับเธอตอนเธออายุ13ฉันถามเธอว่ามันเกิดอะไรขึ้นเธอบอกว่าเธอกระหายมากกระหายชนิดที่ว่าไม่อาจทนไหวและเธอก็ดื่มเลือดของนกขมิ้นนี่ไปฉันก็หวังว่าเธอจะมีชีวิตวัยเด็กที่ปกติดีแต่ลึกๆฉันก็รู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงเข้าสักวันฉันกลัวเป็นอย่างมากว่ายูอิจะใจสลายถ้าเกิดฉันไม่ยอมทำอะไรตอนที่ฉันได้อุ้มยูอิในวัยทารกเป็นครั้งแรกฉันปฏิญาณกับตัวเองว่าฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเด็กคนนี้เหมือนกับที่ฉันทำทุกอย่างเพื่อแม่ของเธอเธอเป็นทั้งความภาคภูมิใจและความสุขของฉันฉันบอกกับยูอิไปว่าสิ่งที่เธอเป็นความกระหายเลือดที่เธอได้เจอนั้นมาสืบทอดมาทางฉันใช่แล้วล่ะมันส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นฉันนั่งขอโทษยูอิที่ต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้และเธอก็บอกกับฉันว่าอย่าร้องไห้เลยไม่เป็นไรหรอกหลังจากนั้นมาหน้าที่ของฉันก็คือต้องคอยจัดเตรียมเลือดเพื่อมาให้ทั้งฉันและก็ยูอิดื่มมาด้วยกันผมเข้าใจว่าสิ่งที่ส่งต่อมันส่งต่อมาทางสายเลือดของ ทางฝั่งผู้หญิงสิ ฝั่งอายาโนะฝั่งคินุ แต่ทำไมมันกลับมาส่งต่อของทางเซอิจิอะครับ งั้นแสดงว่าที่คินุต้องเชือดไก่เพื่อให้เซอิจิกินอย่างนั้นเหรอ มาแปลกฮะ ผมนึกว่าคนที่กระหายเลือดจะต้องเป็นฝั่งบ้าน ของคินุซะอีก ปิดประตูดีกว่า โอเค ก็ดูเหมือนเป็นที่ที่มีคนอยู่จริงจังนะครับนะ อันนี้หลบได้ ตรงนี้มีสมุด ตรงนี้มีจานอันงดงามใช่ป่ะ จานอันสีสดใสนะครับ เหมือนถูกประดิษฐ์ออกมาอย่างประณีต มีลวดลายประณีตมากตรงนั้นนะครับ โทษทีนะครับ ภาษาไทยผมอ่อนแอมาก มา บันทึกของเซอิจิวัยหนุ่มเล่มที่ 3 วันที่ 13 พฤศจิกายน 1930 นะครับ ฉันนั้นได้รับข่าวการกลับมาของอายาโนะแล้ว แต่ว่าฉันก็ยังไม่อาจเข้าพบเธอได้หลังจากที่เธอหายไป ฉันนั้นทำการส่งคำขอเข้าพบเธอไปหลายครั้ง ตลอดเคียวเบก็ยังคงตอบกลับมาเพียงแค่ว่าอายาโนะนั้นอาการไม่ค่อยดี ในช่วงที่มืดมิดที่สุดในชีวิตของฉัน อยู่ๆลอร์ดเคียวเบก็เรียกตัวฉันให้เข้ามายังคฤหาสน์มิยามะ ลอร์ดเคียวเบจ้องมองมาที่ฉันด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด อายาโนะตอนนี้ป่วยหนักมาก ถ้าเกิดเจ้าอยากเจอเธอแล้วก็เจ้าต้องแต่งงานกับคินุและกลายเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลมิยามะ เขานั้นพูดคำสั่งออกมา แต่ถ้าเกิดเจ้าเปลี่ยนใจในภายหลังแล้วก็เจ้านั้นจะไม่รอดตราบใดก็ตามที่ฉันยังคงอยู่กับอายาโนะแล้วก็ฉันไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นยังไงไร้ซึ่งความลังเลฉันตอบรับสิ่งที่ท่านร้องขอโดยทันที 14 พฤศจิกายน 1930 วันรุ่งขึ้นนะครับ อายาโนะนั้นอยู่ในถ้ำที่มืดมิดและลึกที่สุด เธอนั้นถูกขังอยู่ในคุกใต้ดิน สภาพของเธอที่เห็นนั้นแทบจะจำไม่ได้ ผู้หญิงที่ฉันตกหลุมรักนั้นไม่มีอยู่อีกแล้ว เธอแทบจะไม่เป็นมนุษย์แล้วด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่น่าเกรงกลัวยิ่งกว่าสภาพของอายาโนะนั้นก็คือคินุ ทำไมคินุถึงทำเหมือนกับว่าสิ่งที่เห็นอยู่นั้นไม่มีอะไรล่ะ ข้างในคุกนั้นคินุนั่งอยู่ข้างอายาโนะและก็ยิ้มอย่างมีความสุข สิ่งที่เห็นทำให้ฉันเย็นเยือกเข้าถึงกระดูกสันหลัง ตอนนี้กลายเป็นคินุ รักอายาโนะมากนะครับ เป็นคำสาปหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เสียงไม้แม่งเล้าใจมาก โอ้โหนี่มันโอ้โหบันทึกเกมนี่มันให้อ่านบันทึกรัวๆเลยเว้ย นี่มันบันทึกที่1ของลอร์ดเคียวเบนี่นะเหมือนกับผ่านมานานมากแล้วหลังจากที่เราได้เฉลิมฉลองให้กับอายาโนะที่กลับมาอย่างปลอดภัย ชิมามุระเพื่อนของฉันและก็คุณหมอได้พยายามเข้าไปช่วยรักษาเธอแต่ว่าอายาโนะนั้นก็ค่อยๆสูญเสียสติของเธอไป และรูปลักษณ์ของเธอนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ การได้มองเห็นลูกสาวของตัวเองนั้นเปลี่ยนแปลงไปต่อหน้าต่อตา มันทำให้ฉันค่อยๆสูญเสียสติทีละเล็กทีละน้อย กี่ครั้งกันนะฉันร้องขอต่อสวรรค์ให้ช่วยโปรดรักษาลูกสาวของฉัน กี่ครั้งกันนะที่ฉันพยายามลองเรียกชื่ออายาโนะแต่เธอเพียงแค่มองกลับมาด้วยดวงตาสีแดง เธอโยกหัวด้วยความสับสน ใช่ และตอนนี้เธอก็จำฉันไม่ได้แล้ว อายาโนะนั้นกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วในขณะที่ฉันกำลังพยายามศึกษาการรักษาลูกของฉันนั้น ฉันก็ได้ไปเจอกับบันทึกโบราณที่เขียนโดยเหล่าบรรพบุรุษของเรา ในหนังสือเล่มนั้นระบุถึงสิ่งที่เรียกว่าเจ้าหญิงสิงสู่ ซึ่งสิ่งที่เราได้อ่านนั้นอาการเจ้าหญิงสิงสู่นั้นจะเป็นการแปลเปลี่ยนผู้หญิงคนหนึ่งให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดเราจำเป็นต้องใช้รังไหมเพื่อรักษาเจ้าหญิงสิงสู่มันจะสามารถทำการคืนร่างกายของผู้หญิงที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดนั้นกลับคืนสู่ร่างปกติได้ด้วยรังไหมแล้วก็ฉันมั่นใจเลยว่าจะสามารถรักษาอายาโนะได้นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ตระกูลนี้ทำธุรกิจไหมเหรอครับ ไม่แน่ใจ แต่เรื่องราวแม่งเข้มปัดเลยว่ะผมชอบนะ เล่นไปเล่นมาเนื้อเรื่องมันเข้มแบบเข้มแบบเข้มปีเลยอ่ะนี่คืออะไรวะ ผมใส่ได้ปะไม่ได้ไม่ได้ผมต้องไปตรงหิ้งนะครับตรงโน้นแล้วก็เอาไม้ยาวๆนะครับไปเขี่ยลงก่อน ปะถ้าเจออะไรก็ แอนแอนแล้วกัน ดูหน่อยซินี่คืออะไรโอ้ เป็นกระปุกน้ำมันเหรอครับใช้ในการหล่อลื่นเพราะความอยากรู้แท้ไม่เป็นไรครับถือว่ามาหาของ ห้องส้วม นะครับนะ ยืนฉี่ ส้วมโอ้ประตู ทำอะไรอะครับ
おいおい、なくした鍵ってまさかこの中か。
อย่ามาล้อเล่นนะนี่เขาทำกุญแจหล่นมาในนี้งั้นเหรออ๋อบันทึกของข้ารับใช้กูลืมไปแล้วเนี่ยฉันควรทำยังไงดีก็ต้องล้วงแหละมาถึงขนาดนี้แล้ว แหมส้วมโบราณมันก็ส้วมขุนนางแล้ววะโอ้แต่ข้ารับใช้ก็ใช้นี่หว่าคงเป็นวันที่แย่สุดในชีวิตฉันเลยอ่ะ
人生最悪の日だ。
ขี้พันปีน่ะ
ある。
มีบางอย่าง มีอะไรอ่ะ เป็น counting lot key นะครับนะ ซึ่งตามหลักเมื่อผม progress ขึ้นหน้าผีจะเริ่มออกมา โอเคครับเอาว่าผมไปที่หิ้งก่อนดีกว่าแล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็ถึงตรงนี้ เกี่ยวเลย เอ้าไม่ใช่เหรอเอ้านึกว่าเกี่ยวได้ หรือว่าใช้ในการขุดครับงั้นต้องไปขุดไอ้ที่ฝังอยู่ข้างๆนั่นน่ะสิใกล้ๆกับตรงนี้คงจะมีที่ขุดล่ะ ใช่ไหมน่าจะเป็นจุดที่ขุดได้ โอ้นี่ที่ตักน้ำเหรอ ไอเทมกูเยอะมากครับจุดนี้มั้งขุดได้ มีฝังหยาบๆไว้ให้เห็นไหมเออมันเป็นดินมันไม่ค่อยเรียบ โอเคงั้นก็ขุดเลยละกันไหนๆก็ไหนๆอ่าฮะ มีสักอย่างถูกฝังตรงนี้แน่นอนแต่มันแข็งเกินกว่าจะเอามือเปล่าขุดได้ โฮ่ จานสวยสดงดงามไม่ใช่จานครับอันนี้ตาประจำตระกูล งั้นต่อไปก็ต้องจำได้ว่าตรงหลังตรงห้องครัวป่ะครับต้องเอาน้ำมันไปหยอดป่ะถ้าจำไม่ผิดนะแถวแถวนี้มั้งขึ้นสนิม เราต้องหยอดก่อน โอเค แล้วก็ ควักน้ำออกมาได้ ต่อไปก็ต้องอะไรอะครับจานที่เจอน้ำที่เย็นและใสป่ะอันนี้ป่ะ เออ เพราะน้ำมันน่าจะใสระดับหนึ่งอะครับ แล้วคือยังไงอะครับอ๋อผมจะเห็นร่องรอยของจานครับว่าผมต้องเรียง formation ยังไง ก็จะเห็นนะครับว่าต้องเรียงตาประจำตระกูลมาเบอรี่ยังไง เคลียร์ puzzle ตัวนี้ไปแล้วครับ งั้นต่อไปก็ต้องจาก item ที่มี ผมต้องไปที่บ่อน้ำก่อน เฮ้ยเริ่มเดินปล่อแล้วว่ะ เริ่มโคตรเซียนนะครับโอ้แต่ว่ายังมีไอ้นี้อีกอันหนึ่งเว้ย หันไปทางนี้นะเหมือนจะมีประตูอีกโซนหนึ่งเลยอะ น่าจะเริ่มเสียวต่อไปก็เอา wheel bucket โอ้โหเหวี่ยงอย่างแรงแอนิเมชันมึงกระแทกกระทันมาก เป็นป้ายหนอนไหมนะครับที่สลักบนไม้ทางซ้ายคืออะไรอะ ซ้ายไหนอะซ้ายเนี่ยเหรอ ไม่รู้นะครับ ป้ายหนอนไหมเหรอ อ๋อโอเค งั้นต่อไปผมต้องเอากุญแจนะครับตัวมันชื่ออะไรนะ Counting Rod ไปใช้โอเคได้อยู่ Counting Rod นี่ไงจำได้ กูเข้าเลย กูปิดเลยมาละ Nowhere to run ด้วยกู เก็บยาแก้ปวดมาแทงเลยแล้วกันนะ เหมือนจะไปแล้วฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ บันไดโอ้ สภาพเราที่ตอนถือของทั้งหมดนี่น่าจะปวดหลังพอสมควรนะครับนะแบกยับเลยโอเค อย่างอื่นก็ต้องอ่านบันทึกสินะ อย่างน้อยผมได้บันไดไปเก็บของที่หิ้งแล้วครับ บันทึกของเซจิที่2ไทม์ไลน์นะครับมาปี60แล้วเหรอก็น่าจะเป็นเรื่องราวตอนที่แบบกินเลือดกับยุยแล้วสิยูอินะครับยูอิไม่ใช่ยุย18 มีนาคม 1960 นะครับนี่ก็ผ่านมาเกือบ20 ปีแล้วนะนับตั้งแต่วันที่ฉันได้อุ้มยูอิในวัยทารกในอ้อมกอดตอนนี้เธอโตขึ้นมากและแต่งงานแล้วและฉันก็ได้กลับไปยังตระกูลมิยามะอีกรอบหนึ่งการกลับไปของฉันนั้นไม่ได้เป็นที่ต้อนรับหรือเป็นที่ขับไล่ของพวกเขาคินุแค่ตอบกลับด้วยคำเรียบง่ายว่างั้นเหรอแน่นอนว่าคินุคงจะไม่พอใจที่ฉันออกจากที่นี่ไปเพื่อไปดูแลยูอิฉันต้องต่อสู้กับความรู้สึกผิดในขณะที่ฉันอยู่ที่เมืองนี้แต่ฉันก็ไม่ลืมเธอเลยพี่สาวของเธอถึงแม้จะเป็นณขณะนี้ฉันก็ยังคงคิดถึงเธออายาโนะ ชิมามุระนั้นได้ฆ่าตัวตายและฉันก็ออกจากหมู่บ้านนี้ไปโดยที่ไม่เหลือใครในตระกูลมิยามะอยู่อีกเลยมีเพียงคินุคนเดียวเท่านั้นที่ดูแลอายาโนะอยู่เพียงคนเดียวเธอดูแลอายาโนะทุกวันถึงแม้ฉันจะกลับไปหาเธอที่บ้านก็ตามฉันก็ไม่อาจเข้าหาอายาโนะได้มีเพียงเธอที่สัมผัสอายาโนะได้ฉันทำได้เพียงแค่เฝ้ามองดูพวกเธออยู่จากนอกกรงขังถึงแม้อายาโนะจะเป็นแบบนี้แต่สิ่งที่อายาโนะคิดถึงเพียงสิ่งเดียวก็มีเพียงแค่คินุเท่านั้นนี่เป็นความเสียใจที่ยิ่งใหญ่สุดของฉันตอนนี้ฉันกลับมาอิจฉาคินุนะ 5 พฤษภาคม 1968 ในครั้งที่ฉันยังเด็ก ฉันเคยอยากสัมผัสผิวที่เรียบเนียนของอายาโนะและผมที่มันเงาของเธอ แต่ในท้ายที่สุด ฉันก็ไม่อาจสัมผัสเธอได้ด้วยปลายนิ้วด้วยซ้ำ แต่ถึงกระนั้นฉันก็ยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ ความปรารถนาที่จะได้เจออายาโนะอีกครั้งนั้นเริ่มกลืนกินฉัน ยูอิทำให้ฉันนึกถึงอายาโนะก็จริง แต่ไงก็แล้วแต่เธอไม่ใช่คนเดียวกับอายาโนะ ในบันทึกของพ่อตาลอร์ดเคียวเบ เขาได้มีการพูดถึงสิ่งที่ค้นพบ เห็นว่าจะเป็นลังไหม ใช่ไหมที่สามารถนำพาอายาโนะนั้นกลับมาได้ ถ้าเกิดสิ่งที่เขียนไว้นั้นเป็นความจริงแล้วก็ฉันอาจจะสามารถกู้คืนอายาโนะกลับมาได้ แม้ต้องแลกด้วยอะไรก็ตามเซอิจิกูก็หมกมุ่นกับอายาโนะมากนะครับ แต่งงานกับคินุ แต่ใจของคินุก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับนะ หรือว่าจริงๆแล้วเซอิจิ ทำบางอย่างครับ ที่ไม่อาจให้อภัย เลยตกบ่อน้ำตาย กูได้บันไดแล้ว ต้องกลับไปห้องชายอีกรอบหนึ่งวิ่งตรงไป เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เอาบันไดมาหยิบ ขึ้นไปหยิบ
これで手が届くはずだ。
น่าจะเอื้อมถึงแล้วล่ะนะ เปิด ตาประจำตระกูลสีแดง อย่าจำกูนะ อย่าจำกูนะ ต่อไปครับ ก็ต้องกลับไปที่ห้องอัลต้ารูมนะครับ ตรงนี้ มาที่ตรงนี้ Puzzle ที่ต้องใช้ ฮะ ตามเข็มเขียวน้ำเงินแดง ดำ ผมใส่เข้าไปก่อน โอเค ต้องการอีกอันหนึ่ง อันนี้คือสีดำใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจแล้วครับ mechanic มันต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้หลบไปข้างล่าง เขียวน้ำเงินแล้วครับ แล้วก็ต้องเอาสีแดงลงไปด้านล่างให้ได้ แดงมันแบบนี้ แล้วก็ เขียวน้ำเงินแดงแล้วครับ ดำโอเค ได้แล้วครับ อะไรวะเนี่ย กุญแจรูปตัว L ซ่อนอยู่ในลิ้นชัก ของหิ้งบูชา กุญแจห้องสมุดเหรอ โอเคครับ เลี้ยวไปทางนี้ซ้ายซ้ายได้ โอเค speedrun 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 บิสลี่ครับ เฮ้ยเกมมันไปเรื่อยเลยเว้ยผมชอบนะ เฮ้ยเกมแนวนี้ไม่แย่นะครับ ไม่แย่นะ เล่นเพลินๆดี ไม่รู้คนดูจะง่วงมันนะส่วนตัวผมแบบ happy ดีว่ะ ใช้ได้อยู่ แย่เลย นี่กุญแจรูปตัว L กุญแจท่ายาก ล็อกโบราณเหรอครับ ใช้ไม้ล็อกเหรอ โฮ ปิดก่อนเลย ไหนมันล็อกยังไงอ่ะ อ๋อ มันเป็นแค่นี้เองนี่ แค่เป็นตัวสะเดาะไม้ให้มันลงล็อก อะไรวะ ยาแก้ปวดตลอดไป ไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย <laughs> ยาแก้ปวดเนี่ย จุกพ้น แต่สงสัยเล่นแบบ normal มั้งครับ ถ้าเล่น hard น่าจะจุกมันพอสมควรอ่ะ โอ้ฝ้าระเบิด ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ โอเค เอาไว้หลบแสดงว่าเดี๋ยวต้องโดนไล่เข้ามานะครับอย่างไม่ต้องสงสัย โอ้กุญแจ ทางขวาแล้วก็อ่านบันทึกของคินุเล่มที่1 9 พฤษภาคม 1968 เซอิจิกระวนกระวายใจอย่างมากเขาบอกว่าเขาค้นพบวิธีการรักษาพี่สาวของฉันแล้วเขาต้องเป็นคนยังไงถึงคิดเรื่องนี้ขึ้นมานะเขาเคยใช้ตามองพี่สาวของฉันแท้ๆและเขาก็เลือกที่จะทอดทิ้งพวกเราทั้งสองคนเพื่อไปอยู่ในเมืองกับยูอิฉันไม่เคยรู้สึกว่าอายาโนะนั้นน่าเกลียดเลยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ตามเธอยังคงงดงามเหมือนดังที่เธอเป็นฉันยังคงคอยหวีผมให้เธอให้ผมเธอยังคงตรงดำและสวยและยังคงทำให้ริมฝีปากของเธอแดงอย่างที่เคยฉันนั้นเคยอิจฉาในความงดงามของเธอและใช่อายาโนะยังคงงดงามเหมือนที่เคยเป็นเหมือนเดิมเซอิจิพยายามแยกเราทั้งสองออกจากกันฉันจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาดฉันจะไม่ยอมให้เซอิจิพรากอายาโนะไปจากฉัน 20 พฤษภาคม 1968 ฉันได้โยนปิ่นปักผมไข่มุกลงไปในบ่อน้ำฉันเคยพยายามจะทิ้งมันมาหลายครั้งแล้วแต่ฉันก็ไม่อาจทิ้งมันได้สักทีฉันขอให้เซอิจิลงไปเก็บปิ่นปักผมให้ฉันหน่อยเขาพูดกับฉันว่าอย่าห่วงไปเลยฉันจะไปเก็บมาให้เธอเองฉันเข้าไปใกล้เซอิจิในขณะที่เขากำลังก้มไปเก็บของที่บ่อน้ำฉันเข้าไปใกล้เขามากจนเขาหันมาถามฉันว่ามีอะไรงั้นเหรอคินุด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลเหมือนที่เคยไม่มีอะไรหรอกฉันตอบกลับไปและหลังจากนั้นด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่ฉันมีฉันผลักเขาลงไปในบ่อน้ำและนั่นก็เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ฉันได้สัมผัสกับเซอิจิ ถ้านี่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่สัมผัสกัน งั้นยูอิลูกใครอ่ะเซอิจิกับอายาโนะก็ไม่เคยสัมผัสกันเรื่องราวเซอิจิหมกมุ่นเพราะไม่เคยแม้แต่ได้สัมผัสปลายเล็บขบของอายาโนะในขณะเดียวกันคินุก็บอกว่ากูก็ไม่เคย spark กันเหมือนกันงั้นยูอิลูกใครอ่ะ กูว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยาก เห็นเหรอ เห็นเหรอ ไม่ โอ้ยสวยจังเลย <laughs> แต่มันเป็นผีที่หน้าสวยแบบนี้ผมดำเงางามปากสีแดงอาฟากคุณยายอย่าทำผมอย่ากระชากหัวผมซ้ำคุณยายมันติดมันติดมันโอ้ยายคุณยายจะนี่ใช่ไหมผมไม่มี item ไปสู้อ่ะ How Naughty the Juke Master เจอไฟฉาย โอ้คุณยายกูแม่งบิงเอาตีสองทีแล้วไปแล้วเหรอพอใจแล้วเหรอ กูไปแล้วนะหรือไล่ยับเหรอ ไล่ยับกูไปแล้วนะกูเปลี่ยนไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วทางไหนวะ ทางนี้แหละ วิ่งไปก่อนนะครับผมจะไปเสียบประตูแล้วเข้าเลยอย่าง intense เฮ้ยไล่ไม่พักเลยคุณยาย ปิดประตูเลยปิดประตูเลยขึ้นบันไดเลยขึ้นบันไดเลยตาเลือบโอ้ยคุณโอ้ยแม่งเอ้ยไล่จนถึงจนได้เฮ้ยมันจะมีประตูบางบานที่ยังไม่ได้เปิดด้วยฮะ กูมุดเลยนี่ไงมองไม่เห็นหรอก I'm fast ยังกูดอยู่นะครับไม่ต้องหิวกลับมาอ๋อ12ขวดยังได้อยู่ ว้ายไอ้เจอเหรอเชยกำลังไอ้นี่อยู่เลยไล่ไม่พักแบบนี้แสดงว่าอยู่ไม่ได้แล้ววะดิ โอ้เข้าใจละ ต้องแทงสินะคุณยายได้กูปิดประตูเลยชะลอชะลอเลย เอาตัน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  ผมว่าผมเข้านั้นเลยดีกว่านะครับนะ ต้องออกไปที่สวนให้ได้นะครับบ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย โอเคท่าไม่ดีละ สอดใส่เลยมา เปิด